เคท มิดเดิลตันจะปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ไหม ตามรายงานของโทรเลขเจ้าหญิงแห่งเวลส์วางแผนที่จะมีส่วนร่วมในการสวมชุดสีนี้ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี่จะเป็นการมั่นหมายครั้งแรกของเธอนับตั้งแต่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามงกุฎอังกฤษกำลังวางแผนทำรัฐประหาร นี่คือสิ่งที่ถูกกระซิบใกล้พระราชวังบักกิงแฮม ตั้งแต่เคท มิดเดิลตันประกาศว่าเธอป่วยเป็นมะเร็ง ข่าวเกี่ยวกับเจ้าหญิงก็หายากมาก มีเพียงเจ้าชายวิลเลียมเท่านั้นที่ยอมให้คำพูดที่คลุมเครือเกี่ยวกับสุขภาพของเขา สิ่งที่เรารู้ก็คือเธอยังคงได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกัน และการกลับมาสู่สาธารณะของเธอไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เว้นเสียแต่ว่า ตามข่าวลือเคท มิดเดิลตันสามารถเตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยดุลยพินิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจ้าหญิงแห่งเวลส์สามารถปรากฏตัวในขบวนพาเหรดตามประเพณีดั้งเดิมได้ เช่นเดียวกับทุกปีสมาชิกราชวงศ์อังกฤษจะรวมตัวกันในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเพื่อเป็นเกียรติแก่วันคล้ายวันเกิดของพระเจ้าชาลส์ที่สามทุกคนจะร่วมทำความเคารพที่ระเบียงจากพระราชวังบักกิงแฮมทุกคนรวมถึงเคท มิดเดิลตันด้วยเหรอ การกลับมาอย่างน่าประหลาดใจของเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ตามข้อมูลจากโทรเลขเคท มิดเดิลตันในความเป็นจริงพาดพิงถึงความเป็นไปได้ที่จะกลับมาสู่ชีวิตสาธารณะเพื่อรวบรวมกลุ่มสี เจ้าหญิงแห่งเวลส์จะพิจารณาที่จะปรากฏตัวอย่างประหลาดใจในขบวนพาเหรดนี้ถ้าหากสุขภาพของเธอเอื้ออำนวย หากข่าวลือเหล่านี้เป็นจริงนี่จะเป็นการมั่นหมายครั้งแรกของเคท มิดเดิลตันในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะเนื่องจากเธอกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งเธอจึงหลีกเลี่ยงการออกไปเที่ยวในที่สาธารณะอย่างระมัดระวัง ด้วยความสุขุมรอบคอบเป็นเวลาหลายเดือนดูเหมือนว่าเคท มิดเดิลตันจะเร่งให้เธอกลับคืนสู่ชีวิตในราชวงศ์อีกครั้งเธอยังได้ทำลายความเงียบเมื่อไม่กี่วันก่อนด้วยจดหมายที่ส่งถึงทหารองครักษ์ไอริช ในนั้นผู้พันกิตติมศักดิ์ขออภัยที่พลาดการซ้อมสีโปรดแสดงความขอโทษต่อกองทหารทั้งหมด อย่างไรก็ตามฉันหวังว่าจะได้เป็นตัวแทนของคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้มารดาของจอร์จชาร์ลอตและหลุยเขียน ไม่เร่งรีบสำหรับเคท มิดเดิลตัน การเป็นพันเอกของคุณยังคงเป็นเกียรติอย่างยิ่งและฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่ได้มาร่วมงานในปีนี้เธอกล่าวเสริมแต่การปรากฏตัวของเคท มิดเดิลตันในการสวมชุดสีนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์อังกฤษมากกว่าหนึ่งคน หากมีการประกาศการกลับคืนสู่สาธารณะก่อนฤดูร้อนแหล่งข้อมูลอื่นจะมีการวัดผลมากกว่านี้ไม่มีตารางเวลาและไม่มีการเร่งรีบคนวงในของ Vanity Fair กล่าว การกลับมาของเคท มิดเดิลตันจะเกิดขึ้นเมื่อเธอรู้สึกพร้อมและได้รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ของเธอ แต่เธอจะกลับมาทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสงสัยเลย ระหว่างรอการกลับมาที่แท้จริงเจ้าหญิงแห่งเวลส์กำลังพักผ่อนและชาร์จแบตเตอรี่กับคนที่เธอรัก และรอคอยวันหยุดฤดูร้อนอย่างใจจดใจจ่อ ตามข้อมูลจาก Vanity Fair ครอบครัวจะออกจากเมืองหลวงไปตั้งรกรากในห้องโถงอันเมอร์เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาดำเนินตามข้อผูกพันต่อไป